โทรสั่งเลย
โอ้
094 256 6969 บริการส่งถึงบ้าน
ดอกเพียบเลย
ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพ
ไม่ดอกขาวกู้เถอะล่ะ
เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน
ติดดอกดีเนาะ
ดินเปรี้ยว ดินเค็ม
โอ้ ดอกสุดยอดเลย
เขียวทน เขียวนาน
แม่ดอก
ตราสามโพแดง ลดต้นทุน เพิ่มผล
ฮะ
เก็บแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย
แต่ตอนนั้นเก็บแล้วนะ มีเก็บ
โอ้
ใส่ปุ๋ยแกดิ แต่วันนั้นก็ใส่เลยดิ
วันนั้นครับ เอามันใส่เลย
ใส่เลยแล้ว
ปุ๋ยสามโพแดงใส่เลย โอ้ หน่วยใส่เยอะเลย ใบเขียวดีเนาะ
จ้ะ ใบเขียวดี ก็ตอนนั้นเหลืองขึ้นมาจนเหลืองแล้วล่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ใส่วันนั้นเราใส่ได้แล้ว
วันนั้นใส่เลย
จ้ะ
เขียวปึ๊ดเลยสินี่
อันนี้เขียวแล้วล่ะนี่ดูดี นี่ 07 นู่นแรดฮอตอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ วันนั้นยังเหลืองๆอยู่เลยเนาะ
จ้า อันนั้นแกมาเห็นเหลืองเอาปุ๋ยแกเนี่ยใส่
ใส่สาม
ตอนนี้แม่บ้านเขายังไม่อยู่ดอก
วันนั้นเอา 5-35 ดิเนาะ
จ้า
ใส่เลย
ครับ ไอ้นั่นถุงหนึ่งใกล้
ถุงตัวไอ้มูลค้างคาว
ค้างคาวถุงหนึ่ง
มูลค้างคาว
ตอนนี้ก็ยังอยู่ไอ้โรงเรียนอยู่เลย
อ๋อ โรงเรียน
โรงเรียนเขาผ้าป่าไง
อ๋อ
ผ้าป่าเขายังไม่ถอดเลยวันนี้
ติดดอกดีเหมือนกันเนาะ ไอ้ติดดอกก็ติดดอกกันหน่วยใหญ่กับหน่วยใหญ่เนาะ
จ้ะ หน่วยใหญ่กัน
โอ้
นี่วันนี้ยังไม่เก็บเลยนะ
หน่วยใหญ่เนาะ
10 30 ธาตุอาหารครบ จบใน
โอ้ นี่หน่วยสุดยอดเลย มันขึ้นมาทุกรุ่นเลยเนาะ
จ้ะ ใส่เดียวคือทุกรุ่นเลย
ขึ้นทุกรุ่นเลย เขียวปึ๊ดเลย จากเหลืองๆวันนั้นมา ติดดอก ออกหน่วยอย่างดีเลย
จ้ะ
โอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรนะพริก
อันนี้ 07
07
จ้ะ อันป่านู้นป่าคุกน่ะ แรดฮอต
อ๋อ แรดฮอต อันนี้ 07
จ้ะ
เขียวปึ๊ดเลย
ดินด่าง เขียวทน เขียวนาน ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพแดง